สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Anydesk นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาในการเชื่อมต่อเครื่อง PC กับ Anydesk บนเครื่อง Mac นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ติดตั้งบน Mac แล้วจะไม่สามารถให้ใครเข้ามาเชื่อมต่อได้ ถ้าไม่เปิดฟังก์ชันต่อไปนี้ครับ มาเริ่มต้นกัน เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดเลยนะครับ เข้าที่เว็บไซต์ Anydesk ครับนะครับ หรือ anydesk.com กดดาวน์โหลดเลยครับ เดี๋ยวเครื่องจะ detect เวอร์ชันให้ครับ เราใช้ Mac นะครับ มันจะดาวน์โหลด Mac ให้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้งนะครับ เปิด Anydesk ครับ Open โอเคครับ หน้านี้สำคัญมากครับ ตรงที่เตือนอยู่แดงๆ ตรงกรอบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นทางลัดหรือ shortcut เพื่อให้เข้าไปปลดนะครับ หรือไปอนุญาตให้เครื่อง Mac ของเราเนี่ยสามารถที่จะรับการเชื่อมต่อมาจากเครื่องอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ Mac เครื่องอื่นๆนะครับ กด config ตรงนี้ก็ได้ครับ เร็ว รวดเร็วเลยครับ กดตรงนี้ครับ ถ้าไม่ขึ้น อ้าว ขึ้นแล้ว ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้กด Security and Privacy ครับ Search เลยครับ จะเจอ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 จุดครับที่เราจะต้องทำ ก็คือไปที่ Accessibility นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเลือกแล้วมันยังเป็นสีเทาๆ ไม่สามารถทำอะไรได้ เราต้องปลดล็อกครับ กดคลิกตรงลูกกุญแจ ใส่ password ครับ โอเค ปลดละ ติ๊กถูกตรง Anydesk อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของ Screen Recording ครับ คลิกครับ ติ๊ก Anydesk ครับ กด Quit and Reopen เรียบร้อยครับ กรอบเตือนสีแดงตรงนี้หายไปแล้วนะ หมายความว่าเครื่องนี้พร้อมนะครับ ที่จะให้คนอื่นหรือ PC หรือเครื่องอื่นๆ เชื่อมต่อรีโมทเข้ามายังเครื่อง Mac เครื่องนี้ได้แล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ